สวัสดีครับ อันนี้เป็น EP แรกนะครับกับเรื่องของการตลาดจากบ้านนะครับ หรือว่า Marketing from home เรื่องแรกที่เราจะมาชวนกันคุยวันนี้นะครับ พอดีมีโอกาสได้ชมคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเป็น Expert หรือกูรูหรือเรียกว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งในเรื่องของการตลาดออนไลน์นะครับ Digital Marketing ของ ประเทศสหรัฐอเมริกา หรือจะเรียกได้ว่าคนนี้เป็น ตัวท็อปเลยของโลกเลยแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ Digital Marketing นะครับเขาชื่อ Gary V นะครับหรือ Gary Vaynerchuk นะครับก็เป็นจริงๆแล้วเป็น ชาวยิวนะครับ แต่ว่าเป็น เรียกว่า immigrant หรือว่าอพยพไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเป็น ตัวท็อปหรือว่าเป็นเทพด้านการตลาดออนไลน์นะครับ ที่คนเขายกย่องกัน พอดีมีโอกาสได้ฟังคลิปคลิปหนึ่งที่ Gary Vee เนี่ยพูดกับ น้องๆนะครับที่ อาจจะอายุยังไม่ถึง 20 ด้วยซ้ำนะครับ ก็เขามาร้องห่มร้องไห้แล้วก็คุยกับ แกรี่เพื่อขอคำแนะนำหรือปรับทุกข์นะครับ แล้วก็แกรี่ก็ได้ให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตว่า แม้ว่าตัวน้องคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตเกี่ยวกับ ครอบครัวหรือแม้กระทั่งเนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่อพยพเพิ่งอพยพมาอยู่ประเทศอเมริกาเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือแถมยังมีเรื่องของ สุขภาพด้วยอาจจะเป็นเรื่องของต้องการ จำเป็นต้องใช้ยาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่เข้าใจนะ แล้วก็แนะนำไปในเรื่องของ แนวคิดนะครับ แล้วก็วิธีการคิดยังไงถึงจะผ่านพ้นวิกฤตหรือเรื่องราวแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ อีกคลิปหนึ่งก็เกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันนะครับ เป็นคลิปของ นักพูดหรือนักคิดนักเขียนที่สร้างแรงบันดาลใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ในวงการการตลาดเนี่ยก็จะมีพูดถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ เพราะว่าเขาเป็นกูรูในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยนะครับ เขาเขียนหนังสือที่ค่อนข้าง ดังมากเลยนะครับ เล่มหนึ่งชื่อ Start with Why นะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งอาจจะไม่ดังเท่าเล่มแรกชื่อ Leader Eat Last นะครับ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยมีแปลเป็นไทยแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องที่2เนี่ยมีแปลหรือยังนะครับ ก็คือเรื่องแรกคือ Start with Why ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพูดในเรื่องของแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจว่าควรจะเริ่มต้นให้ เจาะไปที่ ความคิดว่า ทำไมมากกว่าถึงต้องมีเราถึงต้องมีธุรกิจนี้แทนที่จะเริ่มว่าต้องทำอะไรก่อนนะครับ ก็แบบนี้2คนเนี้ย คนที่2นี้ก็คือ ไซมอน ซินิกนะครับก็ เขาก็ออกมาพูดเหมือนกัน แล้วก็เกี่ยวโยงกับคลิปแรกที่พูดถึง คำแนะนำของ Gary Vee ในการ พูดกับเด็กผู้หญิงคนนี้ แต่คลิปที่2เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Simon Sinek ที่เล่าว่ามุมมอง 2 แบบเกี่ยวกับเรื่อง optimism กับอีกคำหนึ่งเรียกว่า positivity นะครับ ก็คือการมองโลกในแง่ดีกับการคิดบวกเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกัน เดี๋ยวลองดูคลิปแรกของ Gary Vee สั้นๆ สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน
And like I want to move on,
So can you afford it?
but no, I'm immigrant.
I got it.
Yeah, and it's really hard for me. Like I literally dropped out of college.
Yes. Yes.
Oh my god.
So I know, listen, there's good news. First of all, you're 20. You're a baby.
And sometimes I feel like my life is nothing. I look at my future and it's like I don't got nothing.
Of course that's what it is. Yes. You're crazy. You're wrong. You're wrong. You're 20, which means you have 80 years to live. 80, right? Number two, you're in America. Like, your future, you're listening to the wrong voices. You're looking at what's in front of you right now. College doesn't mean shit. College doesn't mean shit. So I don't give a fuck that you dropped out of college. I think it's good that you dropped out of college. You need to, if you think your life is shit, your life is shit. Keep listening to more of my content. You need fucking positivity coming through your ears. When fucking all that negativity's coming in your head, put your fucking headphones in and listen to positivity and go get a job and start saving money.
I'm trying to, but it's really hard.
Yep.
Right now it's like I'm in a medical situation and all that stuff.
Okay, I understand.
And yeah, I mean, we're here like getting a job.
Listen, there's always going to be tough times. There's always going to be tough times. It's just a little part of your life. This is only a couple years of your life. 1 year, 2 years, 3 years. It's a small part of your life. You're going to be 25 one day. You're going to be 30 one day. You're going to be 35 one day. You're a fucking baby. Everything can go wrong for the next 6 years. Everything, and you'll still be a baby. That's real. It doesn't feel real when you're 20, but it's fucking real. The truth. And once you understand that, all of a sudden you can start taking the baby steps to fucking do something. Put positivity in your ears. Not just me, whatever. I don't care. Music, whatever. But put positivity in your ears. That negativity that you're hearing, got to get that the fuck out of your life. If you can't move out yet, put shit in your ears. You walk in, put the fucking headphones on in your house, close your door, fucking listen. That's the game. You're welcome.
ครับก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเขาคุยอะไรกันบ้างนะครับก็ คือ น้องคนนี้เขามาขอคำปรึกษาว่าเนี่ยเขาเป็นเด็กที่อพยพมากับครอบครัวที่มาสหรัฐเนี่ยแล้วก็มีปัญหาหลากหลายเลยแล้วก็มีเรื่องการที่พยายามจะหางานทำเขาพยายามสู้ชีวิตรวมถึงตัวเขาเองก็มีปัญหาด้านสุขภาพเรื่องของการต้องใช้ยาอยู่ด้วยแกรี่ก็บอกว่า คุณยังเด็กอยู่เลย คุณต้องใช้ความเป็นเด็กของคุณให้เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่า เด็กคนนั้นก็ร้องห่มร้องไห้เพราะว่าเขาเครียดมากในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องของชีวิตด้วยนะครับแล้วเขาก็บอกว่า ทุกอย่างมันดูเลวร้ายดูยากไปหมดเลยสำหรับเขาแล้วเขาก็ร้องไห้ใหญ่เลยแกรี่ก็พูดว่า ฟังนะคือ มันมีโอกาสอยู่แล้วล่ะที่ชีวิตมันจะเจอเรื่องเลวร้ายบ้างนะครับ แต่เขายังเด็ก แกรี่ก็ย้ำว่าน้องคนนี้ยังเด็กอยู่อายุยังน้อยอยู่เลยต่อให้มันเลวร้ายไป3ปี4ปีหรือแม้กระทั่ง6ปียาวไปเลยเนี่ยมันก็แค่เป็นส่วนเล็กๆในชีวิตเท่านั้นเอง ต่อให้คุณใช้ชีวิตผ่านเรื่องราวเลวร้ายทั้งหมด 6-7 ปีผ่านไปเนี่ย คุณก็ยังเรียกตัวเองได้ว่าคุณยังเด็ก นะครับเพราะว่าน้องคนนี้ยังอายุไม่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นคืออยากให้ แกรี่พยายามอยากจะบอกว่าอยากให้น้องคนนี้คิดใน แง่บวกมองโลกในแง่ดีพยายาม รับสื่อที่มันเป็นด้านบวกเยอะๆนะครับไม่ต้องไปฟังด้านลบอะไรมากนะครับถึงกลับบ้านไปก็ ถ้ามันมีแต่เรื่องลบๆก็ปิดประตูอยู่ในห้องฟังแต่เรื่องราวดีๆที่มันเป็น positive นะครับแล้วก็ ฟังคำพูดดีๆให้แรงบันดาลใจแบบนี้แกรี่ก็บอกว่ามันจะช่วยยกระดับหรือช่วย ยกคุณภาพชีวิตของตัวเขาเองแล้วก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ เขาก็ให้กำลังใจกับน้องคนนี้ว่ายังไงก็แล้วแต่ ถ้ามองเห็นใน มุมที่บอกว่าตัวเขายังเด็กยังมีโอกาสอีกเยอะในชีวิตนะครับก็จะทำให้น้องเนี่ยค่อยๆก้าวไปทีละสเต็ปได้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่ สุดยอดนักการตลาดดิจิทัลคนหนึ่งได้ให้แรงบันดาลใจกับเด็ก ที่กำลังประสบปัญหาในชีวิตอยู่นะครับก็เป็นมุมมองด้านหนึ่งส่วนอีกคลิปหนึ่งก็เกี่ยวพันกันครับกับเรื่องการมองโลกในแง่บวกเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าในช่วงนี้ คือมันไม่มีอะไรเหลือให้มองโลกในแง่ดีในแง่บวกละอย่ามาโลกสวยมากเลยอะไรแบบนี้ก็มีอีกคำแนะนำหนึ่งนะครับเป็นคำแนะนำของอย่างที่บอกไปก็คือไซมอนเซนิกที่เป็น นักพูดนักเขียน หรือ ผู้สร้างแรงบันดาลใจนะระดับโลกเลยนะครับเจ้าของหนังสือที่โด่งดังมากในบ้านเราก็ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในนามชื่อหนังสือชื่อ Start with Why นะครับก็ไซมอนออกมาพูดว่าการมองโลกในแง่ดีกับการคิดบวกบางทีมันจะมีเส้นบางๆต่างกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองไปฟังคลิปกันนิดนึงนะ
Being optimistic. This is different from being positive, and it's definitely not naive. A lot of people think that optimism is naive. It's not. Optimism is not the denial of reality. And positivity is about saying things are good even when they're not. So like, everything's fine here, nothing to see here, everything's good, everything's good, we're good. That's positivity. We don't need positivity right now. Optimism is the belief that the future is positive. We are going through a hard time now. Times are tough, they're rough, they're dark, but we will get through this together. That's what optimism sounds like. It is not the denial of what is. It is not pretending that things aren't good. It is simply the fundamental belief that there's a light at the end of the tunnel and we are heading towards that light.
ครับก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันต่อนะครับกับคลิปที่ไซมอนพูดก็คือเขาบอกว่าคำว่า optimism นะครับ กับคำว่า positivity เนี่ยมันต่างกันมันมีเส้นต่างกันบางๆนิดนึงนะครับก็คือ ถ้าเป็น optimism เนี่ยคือการมองโลกในแง่ดีนะครับ ไม่ใช่ ที่จะมองข้ามในสถานการณ์ปัจจุบันไปหรือว่า ไม่สนใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเรา เชื่อมั่นว่าจะมีสิ่งดีๆหรือ positivity หรือความเป็นบวกในอนาคตต่อไปนะครับแต่ว่าก็คือศรัทธาและเชื่อมั่นในเรื่องราวของอนาคตที่ว่ามันจะต้องมีเรื่องดีเกิดขึ้นนะครับส่วน positivity คือ ไซมอนได้ให้คำนิยามว่าประมาณว่าเราพยายามจะเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมองให้มันดีไปทั้งหมดก็คือเหมือนกับ เขาใช้คำว่า denial ก็คือเหมือนกับไม่สนใจเลยเพิกเฉยต่อเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วบอกว่าเนี่ยอันนี้ดีแม้ว่ามันจะไม่ดีก็ตามก็บอกว่ามันดีอะไรแบบนี้นะครับก็คืออันนี้เป็นมุมมองหนึ่งแต่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ positivity นี่แหละครับก็คือเราสามารถมองให้เป็นแง่ดีๆได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาหลากหลายอย่างนะครับก็คืออยากให้คิดว่ามันจะต้องมีเรื่องดีเกิดขึ้นแน่นอนหลังจากนี้ แม้ว่าปัจจุบันมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเป็นสถานการณ์ที่มืดดำแต่รับรองว่ามันจะต้องมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แน่นอนนะครับ โอเคครับก็อันนี้เป็น EP แรกนะครับกับ เรื่องของการตลาดจากบ้านนะครับหรือว่า Marketing from home นะครับก็จะติดตามชมกันใน Channel นี้ต่อไปก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ